สวัสดีครับเจอกันเช่นเคยนะครับ กับช่องพ่อลูกกินไปเที่ยวไปวันนี้เรามาที่ไหนกันเอ่ย ดูไปเลย สเต็กลุงหนวด กับเมนูหลากหลายเมนูนะครับผม มาดูเมนูกันนะ อาหารจานหลักเขา อยู่เลยเมนูนะ ไม่แพงนะครับถือว่าไม่แพงนะครับ ราคานี้ไปได้ นี่ครับราคาตามนี้เลยครับ แต่ต้องได้ถือว่าไม่แพงนะครับ แพงหน่อยก็คือ พวกเนื้อ
ไม่ถึงกันในห้างหรอก
วันนี้บรรยากาศช่าง มีอะไรบอก เอฟ ซี หน่อยไหมลูก ช่วงนี้หน้าฝนครับ ฝนก็จะน้อยหน่อย ตามหลังมาเนี่ยแบบ ฝนแน่นนะ ตามหลังนี่มาเนี่ยคนนี่แน่นเลยครับ แน่นร้านเลย เพราะว่า ช่วงหน้าฝนนะครับ ตามหลักต้องตั้งอยู่ริมถนนนะ วันนี้ก็คือตั้งโต๊ะไว้อยู่ข้างในครับ นี่ครับ ไว้ข้างใน ลูกค้าเพิ่งออกไปเลยครับเมื่อกี้ ตอนนี้คือรอ นั่งรอ นั่งรอสเต็กกัน สั่งสเต็กไก่ไปครับ รู้จะกินอะไรกัน ไข่ดาวเพิ่มไข่ดาวด้วย ท่านผู้ชมท่านใดที่อยู่แถวถนนสรรพาวุธนะครับ รถรางเก่านะครับ อยู่ตรงตรอต่อภาษีนะครับ เป็นร้านสเต็กลุงหนวดนะครับ สาขาสรรพาวุธนะครับ มาใช้บริการได้นะครับ เปิดตั้งแต่หกโมงครึ่งนะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที เริ่มเปิดใช้บริการแล้วนะครับ มีทั้ง กลับบ้านแล้วก็ทานที่นี่นะครับ นี่ครับเบอร์โทรทางโทรได้นะครับ จองได้นะครับ ศูนย์แปดหนึ่ง หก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  เก้าเก้าแปด ครับ จำง่ายครับ ศูนย์แปดหนึ่ง หกสี่ตัวครับผม เก้าสองตัว แปดหนึ่งตัวนะครับ โทรสั่งได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้รอ รออยู่นะครับ ข้างนอกก็มีลูกค้าทานอยู่นะครับ แต่เราก็มานั่ง อยู่ข้างในกัน เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝน พายุเข้าด้วย ลูกค้าท่านใดที่เคยทานสเต็กลุงหนวดนะครับ คอมเมนต์มาให้เรา หน่อยนะครับ อยากทราบนะครับว่าอร่อยไหม ตอนนี้ผมเพิ่มไข่ดาวไปด้วยนะครับคนละลูกคนละลูก พี่ครับขอเอสขวดหนึ่งครับ ขอเอสอีกคนหนึ่ง เมื่อกี้ไป โรงพยาบาลมา ไปสิทธิ์ใช้สิทธิ์โรงพยาบาลเก่านะครับ ลองใช้ประกันสังคมดูเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่บัตรทองนะครับ เขาบอกว่าเขายกเลิกบัตรทองมาแล้ว ขอบคุณมากครับ เขาบอกว่าเขายกเลิกบัตรทองมาแล้วเราไม่ได้ใช้สิทธิ์นี้ก็คือไป ผม ขี่มอไซค์มานะครับวันนี้ไปมอไซค์ ขับตั้งแต่โรงพยาบาลบางนา ไปซอยมังกร ไปถึงบอก เขาบอกว่าคิวนานนะ รอได้ไหม คนมาหกโมงสองประมาณทุ่ม ทุ่มกว่าเลยไม่ได้ตรวจเลยครับ เราตรวจก็คือน่าจะประมาณ เที่ยงคืนได้มั้ง <laughs> คิดได้ คิวยาวเลยอะ อย่างนี้โรงพยาบาลนี้ไม่มี ไม่มีคุณหมอเลยครับไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวอาหารมานะครับรอสักครู่ มาแล้วมาแล้วสเต็กเรามาแล้วครับขอบคุณมากครับ สเต็กไก่ <laughs> ขอบคุณมากครับโอ้โหดูไข่ดาวด้วย ดาวน่ากินมากเลยอ่ะ นี่คือสี่สิบห้าบาทเองนะ เมื่อก่อนสี่สิบเองนะครับคือว่ามันของเขาขึ้นครับดูน่าทานมากเลยครับท่านผู้ชมครับ อือหือ เบาๆนะครับวันนี้ กับอาหารเบาๆ สเต็ก นี่ครับเราก็จะมีเครื่องให้นะครับ นี่มีซอสให้นะครับของหนวด มีทั้งซอส ไทยแล้วก็ พริกไทยก็มี ผมขออนุญาตโรยพริกไทยหน่อยนะครับ ชอบอ่ะ แล้วก็ ทำไม่ได้เลยที่ใส่ไข่นะครับ แม็กกี้ อืม น่าทานจังเลย เหยาะเหยาะไข่ดาวนะครับอืมดู ดูท่านผู้ชมไข่ดาวน่าทานมากเลย มีขนมปังนะครับมีผักมีเฟรนช์ฟราย ให้เราทานนะครับ ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตนะครับ ใส่ซอสก่อนนะ เราซอสมาใหม่นะลูก เราขวดนั้นมา นี่เดินไปเอาเลย ขออนุญาตชิมนะ อืม อร่อย รสชาติไม่เปลี่ยนเลย กินผักก่อนนะ อืม เอา อร่อยครับ ทานเป็นไฟเล่นกันนะครับ อืม
กลับไปนอนดูหนังดีกว่า
อร่อย เขาจะปั่นผ้า
ไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่วันนี้ไม่ได้ดีด
อืม อร่อยมากเลยครับ
กินเถอะ กินเถอะง่วง
เนี่ยโหดูนางทำ <laughs> อร่อยน่าดูเลยนะ ครับคลิปนี้ ฝากไว้แค่นี้นะครับเข้ามาดูนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ